ชะลูดน้ำก็เก็บแล้วก็แช่อีกสี่วันมันถึงจะชะลูดมาเงี้ยตอนแรกมันจะมีนมขาวๆแช่ไว้สี่วันก็จะชะลูด
ทำไมถึงต้องมีขั้นตอนการนำกระเฉดไปชะลูดน้ำคะ
ถ้าเป็นที่ยังไม่ชะลูดมันจะเหนียวเหนียวข้อมันจะสั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมข้อจะยาวกว่าเก่าเป็นสองเท่าจะอ่อนจะปลอดขึ้นครับ
ก็ทำไมถึงเริ่มทำเกี่ยวกับอาชีพผักกระเฉดชะลูดน้ำคะ
เป็นอาชีพที่พ่อแม่พาทำมาตั้งแต่เก่าแล้วครับตั้งแต่กำเนิด
แล้วเริ่มทำเกี่ยวกับผักกระเฉดมานานหรือยังคะ
ก็ทำมาสามสิบกว่าปีแล้ว
อันนี้คือเป็นทางธุรกิจครอบครัวมาตั้งแต่รุ่นต่อรุ่นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตั้งแต่รุ่นยายมา
อ๋อ
ยายแล้วก็แม่แล้วก็มาพ่อต่อ
แล้วมันมีจุดเปลี่ยนแปลงอะไรไหมคะที่ทำให้หันมาทำผักกระเฉดชะลูดน้ำเป็นอาชีพอะ
ตอนนี้มันจะคือมันจะมีตลาดออนไลน์แล้วมันก็กว้างก็เลยต้องทำให้เยอะขึ้นแต่ก่อนก็ทำแค่ส่งตลาดธรรมดาตอนนี้ก็ส่งทั่วประเทศมันก็เลยกลายเป็นธุรกิจ
ค่ะ อยากทราบว่าผักกระเฉดนี่ดูแลยากไหมคะ หรือว่ามีวิธีการดูแลยังไงบ้าง
ก็ดูแลให้น้ำไม่แห้งแล้วก็ใส่ปุ๋ยอะไรปกติแต่จะหน้าหนาวจะไม่ค่อยออกยอด
ผลผลิตต่อเดือนนี่ประมาณเท่าไหร่คะโดยเฉลี่ย
วันละหนึ่งพันบาทก็เดือนละประมาณสามหมื่นได้
อยากแนะนำอะไรสำหรับคนที่จะทำอาชีพชะลูดน้ำไหมคะ
ชะลูดน้ำก็ทำได้นะครับก็มาลองมาศึกษาดูเพราะว่าเป็นอาชีพที่ยังไม่ค่อยมีคนทำมีเฉพาะที่กบินทร์ที่เดียว
เปิดกว้างใช่ไหมคะ
เปิดกว้างครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Yeah, I've been waiting for this day. And yeah, the way I'm walking hand in hand with you. Yeah, just like all the sunlight is watch over me, baby.
อันนี้ทำอะไรเนี่ยอันนี้ทำอะไร
Yes. Oh, oh, it's full of your smile.
Yeah, I'll give it to you when I'm collecting your love in the end. Yeah, the beautiful scenery of the streets, the chirping of birds is nothing without you. I'm nothing without you.
ไปไปไป
Mm, yeah, I'm nothing without you. Oh. We melt this love and recreate it as we imagine it. The time we may soon.